สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะแล้วก็รวมไปถึง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านเช่นกันนะคะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันนัดอีกแล้วจ้านกนะก็มาอัปเดตอาการป่วยของนัทเนาะค่ะตอนนี้นะเป็นแบบไข้หวัดเนาะค่ะแต่ว่าอาการก็ดีขึ้นแล้วจ้าแต่ว่าก็ยังแบบว่ามีอาการแบบยังน้ำมูกไหลยังไอยังเจ็บคอเนาะค่ะแต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะก็วันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะที่ใช้คาถาอุ๋งอิ๋งแล้วสำเร็จนะคะก็คือเรื่องมีอยู่ว่านะคะคุณป้าเรามีสวนทุเรียนนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะแล้วก็ด้วย รวมถึงเศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะคะก็บ่ค่อยได้เงินปานใดแล้วก็คุณป้าก็ติดหนี้หลายนำค่ะคุณป้าก็เลยลองใช้คาถาของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะโดยใช้คาถาแบบว่าคือแบบคนธรรมดาทั่วไปใส่นะคะว่าว่าจังใดประมาณนี้นะคะก็คือว่าเอิ้นอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งแล้วก็โอมเพียงอย่างประมาณนี้นะคะซึ่งแบบคุณป้าก็ได้เว้าว่า คุณป้าขออีหลาสักสองแปลงนะคะสวนลำไยนะคะขอให้ได้เงินถึงล้านนะคะผลเก็บเกี่ยวให้ได้เงินถึงล้านนะคะแล้วผลปรากฏว่าที่คุณป้าได้ขอไว้ก็เป็นผลสำเร็จนะคะซึ่งสวนลำไยของคุณป้านะคะก็มีผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาเก็บลำไยสวนของคุณป้านะคะก็มีหลายสวนนะคะก็มีหลายเจ้าแต่ว่าคนส่วนมากมาที่ของคุณป้านะคะแล้วก็เห็นให้คุณป้าเนี่ยเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตเยอะนะคะแล้วก็ ทำเงินได้ถึงล้านอีหลีจริงๆที่ได้ขอไว้แล้วคุณป้าก็เลยว่าถ้าเกิดว่าได้ถึงล้านอีหลีนะคะขอสักสองแปลงแล้วได้เงินถึงล้านจริงๆสวนลำไยแห่งนี้ของคุณป้านะคะ คุณป้าก็จะให้เงินอีหลา หนึ่งหมื่นบาทนะคะซึ่งตามที่คุณป้าได้ขอไว้ก็เป็นผลสำเร็จคุณป้าก็เลยนำเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาให้อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่เคยขอโดยคาถาอุ๋งอิ๋งก็ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีน้ำจิตน้ำใจนะคะเอาเงินมาให้อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็นี่แหละค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็นั่นแหละค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะพ่อกานต์ชัยนะคะได้เผยนะคะว่าใส่คาถานะคะโอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงโอมเพียงนะคะซึ่ง เงินนะคะแบ่งร้อยที่อีหลาอุ๋งอิงใน ที่มีลายเส้นของอีหลาอุ๋งอิงอยู่บนแบงค์ร้อยนะคะพ่อกานต์ชัยได้เผยนะคะซึ่ง เอฟ ซี ต่างกะจดจ้องนะคะต่างก็รอคอยว่าหมายเลขอีหยังซึ่งมื้อนี้นะก็จะมาเผยนะคะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะรู้แล้วค่ะว่าหมายเลขอีหยังนะคะพ่อกานต์ชัยนะคะได้ เผยนะคะแบงค์ร้อยที่มีลายเซ็นของอีหลาอุ๋งอิงอยู่บนแบงค์ร้อยก็คือหมายเลข หกสี่เก้าเก้าสามศูนย์แปดศูนย์สามอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ หกสี่เก้าเก้าสามศูนย์แปดศูนย์สามก็ ผู้ใดที่แบบว่าคอหวยนะคะก็ไปจับเอาเนาะค่ะว่าจะเอาเก้าเก้าหรือว่าจะแปดศูนย์สามดีนะคะเพราะว่าล่าสุดก็ออกเจ็ดเจ็ดไปแล้วศูนย์ศูนย์ก็ออกไปแล้วนะคะเก้าเก้าก็ยังพันออกแปดศูนย์สามก็บ่รู้คือกันนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เฮาจะไปจับเอานะคะก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะแต่ว่า ถ้าเฮาจะเล่นจริงๆก็ขอให้ถูกกฎหมายนะคะสนับสนุนแบบว่าลอตเตอรี่ที่แบบถูกกฎหมายให้ถูกต้องนะคะอันไหนที่แบบผิดกฎหมายหรือว่าไม่ถูกต้องก็ไม่สนับสนุนนะคะนั่นแหละค่ะก็เอาไปจับเบิงนะคะก็ลองๆเบิงค่ะก็ อันไหนบางคนก็แบบว่าบางคนก็บ่อยากเชื่อหาว่างมงายจังสันจังสี่แต่ว่าเท่าที่สังเกตนะคะก็มีคนถูกจากอีหลาหลายท่านเลยนะคะเพราะว่าเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าตอนนั้นอีนาอีหลาไปแสดงมินิคอนเสิร์ตนะคะก็ได้รุดเว้าว่าศูนย์ศูนย์มันก็ออกศูนย์ศูนย์อีหลีเลขเบิ้ลนะคะที่ทุกคนแบบไม่น่าเชื่อไม่คาดคิดว่าเลขศูนย์ศูนย์นี่นะมันจะออกหลายคนที่บ่เชื่อนะคะซึ่งส่วนบางส่วนก็เชื่อบางส่วนก็ซื้อแล้วก็ถูกไปกับอีหลานะคะได้โชคกับอีหลา แต่ว่า ส่วนหลายกับบ่เชื่อนะคะว่าศูนย์ศูนย์มันจะออกแต่มันก็ออกจริงๆนะคะมันเป็นไปแล้วนะคะมันออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี่เจ็ดเจ็ด มันก็ออกตามที่อีหลาได้ลุดบอกกับพอยุทธนะคะว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมันก็ได้ออกจริงๆอย่างที่อีหลาพูดนะคะ ซึ่งบ่น่าเชื่อมันก็ต้องเชื่อนะคะขนลุกจริงๆขนลุกปูเอ้ยนะคะก็ลองเบิ่งนะคะว่า เลขที่พ่อกานต์ชัยเผยนะคะที่มีลายเซ็นของอีหลาซึ่งอีหลาได้สัมผัสได้จับได้จับได้ลูบได้คลำในมือของอีหลานะคะก็ลองเบิ่งนะคะเพื่ออีหลาให้โชคให้หมานนะคะเพราะว่ามือของอีหลามือโชคมือหมานอยู่แล้วนะคะทุกคน ซึ่ง มันก็แทบบ่น่าเชื่อนะคะ มันมันก็น่าเชื่อด้วยค่ะเพราะว่าอีหลาได้จับได้สัมผัสนะคะแล้วก็ได้ลงลายเซ็นในแบงค์ร้อยนั่นก็ลองเบิ่งอะก็ลองเบิ่งนะคะก็บ่รู้อีกแหละค่ะว่า อาจจะเป็นจังใดจะมีตัวเลขนี้บ่มันจะออกตัวเลขนี้บ่นะคะบ่เชื่อก็ บ่เชื่อก็เชื่อไว้ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่โทษกันนะคะก็บ่ได้บังคับนะคะว่าให้เชื่อบ่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านของแต่ละบุคคลนะคะถ้าไม่เกิดกับ
อ่า ก็ดีนะ
ตัวของคุณจริงๆก็ไม่เชื่อนะคะซึ่งถ้าบ่เกิดกับจริงๆนะก็บ่ค่อยเชื่อปานใดแต่ว่ามันก็เกิดกันนัดแล้วนะคะนั่นก็ถูกลอตเตอรี่มาแล้วนะคะแต่บ่ถูกหลายมันก็เกิดขึ้นกันจริงๆเพราะนั้นต้องใส่คาถาแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงอีหลีนะคะก็ถึงได้เชื่อทุกวันนี้ก็ถึงได้เชื่อนะคะ แต่ว่าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังนะคะถ้าบ่มักบ่หยังก็เลื่อนผ่านไปนะคะก็อย่ามาแบบว่าเอ่อคอมเมนต์บ่ดีอิหยังใต้คลิปนะคะอย่าป่วนอย่าว่ากันเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามักก็ฟังเบิ่งก็เบิ่งถ้ามักก็เบิ่งสินะคะบ่มักก็เลื่อนผ่านผ่านไปนะคะ พลังงานบวกนะคะคลิปนี้ก็คือแบบพลังงานบวกค่ะ ก็แล้วก็แล้วก็อีหลาก็ล่าสุดได้ไปแสดงที่ จังหวัดสระแก้วนะคะที่โคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วก็อีหลาก็ได้ไปเดินตลาดนะคะเดินตลาดที่ตลาด อรัญประเทศนะคะที่จังหวัดสระแก้วตลาดแตกอีกแล้วค่ะเมื่อวานสิย่างไปไสไปเบิ่งกับเขาไปซื้อกับเขานะคะก็มี เอฟ ซี นะคะเอ็นดูหุ่มหอมอ้อมล้อมอีหลานะคะขอถ่ายรูปกันแบบว่าเยอะมากนะคะ ก็นะคะอีหลาก็ได้ไปได้ซื้อปลาดุกนะคะแล้วก็ เอฟ ซี นะคะเอ็นดูอีหลามากจน ให้แนวกินอีหลาของหวานของข้าวนะคะให้ฟรีนะคะซึ่งคุณป้าแบบว่า เอฟ ซี นะคะรักอีหลามากๆนะคะซึ่งอีหลาก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนการเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปอีหลาก็ยกมือไหว้ตลอดนะคะความน่ารักของอีหลานะคะซึ่งทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดูอีหลานะคะ นั่นแหละค่ะความอ่อนน้อมถ่อมตนเฮ็ดให้ผู้คนเอ็นดูแล้วก็ฮักอีหลามากขึ้นนะคะแล้วก็อีหลาก็ในมุมในมุมน่ารักของอีหลาก็มีแบบว่าขี้เล่นนะคะร้องเพลงแบบว่าใส่มือหมานอีหลานั่นแหละค่ะร้องเพลงใส่พ่อเอกแบบร้องเพลงแบบนิดๆน้อยๆนะคะมุมน่ารักน่ารักนะคะร้องเพลงนิดหน่อยแล้วก็ยิ้มหัวเราะนะคะ ใส่กล่องพ่อเอกนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี นะคะต่างก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าอีหลาเนี่ยตัวจริงน่ะน่ารักเนาะน่ารักน่าเอ็นดูแท้ตัวน้อยๆเป็นตาฮักแท้ประมาณนี้นะคะขอถ่ายรูปไปนำแล้วก็บอกไปนำนะคะแล้วก็บอกว่าอ่าตัวจริงน่ะตัวน้อยๆน่าฮักเนาะเป็นตาฮักเนาะอีหลาว่าซั่นน่ะแต่ว่าพอเวลาแต่งตัวไปนะคะก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นดูสวยดูน่ารักดูสวยมีสง่าดูมีเสน่ห์นะคะนี่ก็คือเป็นคำบอกของ เอฟ ซี นะคะที่อยู่แถวตลาดนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูอีหลานะคะ เสียงแบบพูดเสียงแบบว่าเสียงแบบชื่นชมอีหลาในตลาดนะคะ ซึ่งบ่ว่าไผเห็นอีหลาหรือว่าขายของอยู่กระทิมขายของเรียนมาขอถ่ายรูปนำอีหลาคือแบบเห็นแล้วก็ยิ้มคือว่านัดเบิ่งคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะพ่อแม่อีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยนะคะ นัดได้ไปติดตามเพิ่นนัดก็เลยเบิ่งคลิปไปนะก็ยิ้มไปนะคะด้วยความที่ว่าเออน่าฮักของอีหลาแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่า ผู้คนหรือว่า เอฟ ซี ที่ได้เห็นอีหลาต่างก็มาขอถ่ายรูปต่างก็ชื่นชมอีหลานะคะดูไปก็ยิ้มไปก็มีความสุขไปนะคะที่เห็นอีหลานะคะเห็นความน่ารักเห็นความแบบเป็นบ้านๆที่เดินตลาดไปหาซื้อของกินแนวอยากนะคะซึ่งก็มี เอฟ ซี ก็เขามาหุ่มหอมมาลุ่มล้อมแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยนะคะซึ่งอีหลาก็ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะยกมือกราบ ยกมือสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาขอถ่ายรูปนะคะซึ่งอีหลาบ่มีความแบบว่า เคยนั่นแหละเคยยิงหรือว่าแบบว่าบ่สนใจ เอฟ ซี นะคะคืออีหลาให้ความเคารพกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาขอถ่ายรูปนะคะอ่ะนี่ก็เป็นเสน่ห์ของอีหลาเช่นกันค่ะมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังหลายค่ะก็มาอัปเดตเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะว่าไปแสดงที่จังหวัดสระแก้วนะคะแล้วก็ ความน่ารักของอีหลาไปเดินตลาดนะคะ แล้วก็มีป้าท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการขอในการขออีหลานะคะ ใช้คาถาอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จ แล้วก็นำเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาให้อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ สุดท้ายนี้นะคะ แม่ Natta นะคะที่อยู่ต่างแดนประเทศอังกฤษก็ขอส่งกำลังใจให้กับอีหลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็พ่อแม่อีหลาอุ๋งอิ๋งขอให้เฮงๆปังๆดังๆยิ่งขึ้นไปนะคะ มีแต่ไปที่ไหนก็ขอมีแต่คนรักคนเมตตานะคะก็เชื่อว่าไปที่ไหนก็มีคนรักคนเมตตาคนห่อหุ้มอีหลาเยอะมากนะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามาคลิปนี้จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดคลิปดีๆอีกจ้าถ้า Natta มีอีหยังเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ Natta ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ